สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ช่องโฟนิกแล้วนะคะ วันนี้เรามาวาดรูปในแอป ไอบิสเพนท์ กันค่ะ วันนี้เลือกเป็นผู้หญิงสายแซ่บเลยนะคะ วันนี้ลงคลิปน้อยหน่อยนะคะ เราจะไม่ค่อยได้พูดนะคะ อาจจะไม่ยินเสียงนะคะ เพราะเราไม่ใส่เสียงเพลงเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย